สวัสดีครับทุกคน ขณะนี้ เราก็ มาเที่ยวในตัวเมืองราชบุรี นะ ก็ เขามีงาน ไอ้ กีฬาเยาวชน แห่งชาติครั้งที่เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้หรอกเพราะเราก็ไม่ได้ไปดูป้ายเขา นะ แต่วันนี้ตอนที่เรากำลังยืนอยู่เนี่ยเรารายงานอยู่ที่ฝั่งทหารของกรมการทหารช่างเขา แล้วก็มีงานการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแม่กลอง ซึ่งคนก็ มาเที่ยวกันมากมาย นี่เราดูจากฝั่งทหารดูสิมันมีความสวยงามขนาดไหนในยามค่ำคืนนะ ดูสิ โอ้สวยมากเลย เป็นยังไงพี่แมว
วันนี้
เป็นยังไงมาเที่ยวใช่ไหมเนี่ย
วันนี้มาเที่ยวอากาศดีมากเลยเดี๋ยวเราจะต้องลงไปที่ข้าม
ที่สะพานใช่ไหม
ของสะพานไปฝั่งโน้นฝั่งตลาด ผู้คนเยอะแยะเลย คนเยอะแยะ
ฝั่งนู้นนั่นคือฝั่งตลาด ฝั่งตลาดของตัวเมืองราชบุรี อันนู้น ก็คือสะพานนะที่เห็นสะพานขึงนี่นั่นก็คือสะพานรถไฟ ที่เขาทำขึ้นมาใหม่ นะ ก็โอ้ดูแล้วมันมีสีสันเนาะ <laughs> แน่ดู แสงสีมันก็สะท้อน จากน้ำขึ้นมาโอ้มัน สวยสวยมากครับ คนก็พี่ๆน้องๆทหารสวัสดีครับน้อง เขาก็มาเที่ยวกัน ฝั่งทหารนันโนนสีสวนสดใส เราก็ลองเดินเที่ยวไปก่อน อยู่ในค่ายทหารนี่ปลอดภัย อากาศดีมากครับลมเย็น อีกมุมหนึ่ง คนก็มานั่งที่ ริมแม่น้ำกันดูดิโอ้สวยมาก เดี๋ยวว่าจะข้ามไปฝั่งนู้นสักหน่อย ดูสิฮะ แสงสะท้อนของริมน้ำไอ้น้ำ ขึ้นมานี่มันสวยจริงๆในยามค่ำคืน เอ๊ะมันสวยจริง ๆ นะ เออ สวยมาก สวยมาก ที่เราเห็นนั่นคือสะพานของทหารครับ เป็นสะพาน M4T6 สมัยก่อนนั้นมันก็เป็นเรือทุ่น เป็นเรือทุ่นเดี๋ยวนี้มันชำรุดเขาก็เลยมีการดัดแปลงให้เป็น เรือเหล็ก เป็นเรือทุ่นแล้วมาต่อต่อต่อกัน แล้วก็ เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวกันไป เดี๋ยวเราจะไปดูนะมันเป็นยังไง ที่เราเห็นนั่นคือเรือเหล็ก เป็นเรืออลูมิเนียม นะไม่มีขึ้นสนิม ยุทโธปกรณ์ที่อยู่เป็นพื้น ที่เป็นพื้นไอ สะพานนั่นก็เป็น ที่ของทหารอเมริกันที่เหลือจากเวียดนามก็มอบให้กับทหาร หน่วยทหารมาหน่วยทหาร ตอนนี้หน่วยรับผิดชอบก็คือหน่วยช118ซึ่งเป็นหน่วยเดิม ของผมนี่แหละ เราก็เคยทำมากันมาก่อน แต่ว่าสะพานอันนี้ ตั้งอยู่มาก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่เขาทำ ข้ามแม่น้ำจากฝั่งทหารไป ฝั่งตลาดนู่น ก็นะคนก็ตื่นเต้นนะฮะ แล้วก็ใส่แสงสีเข้าไปด้วยมันสวยครับ ต้องยอมรับว่ามันสวยจริง ๆ จะลงไป ดูสะพานกัน ใช่มองทางเลยเนี่ย เจอน้องๆเขาไก่
พี่เจอพี่โม่
อะไร เจอโม่อ่ะ
เขามาแข่งให้เรา
ขออนุญาตถ่ายรูปไปด้วยนะ <laughs> สวัสดีครับน้อง ถ่ายกับน้องๆ โอเค เยี่ยม
พี่โม่พายนะ
โอ้นะ ทุกคนก็ เยอะมาก
มันเป็นที่เราเนี่ยตรงนี้มันโดน
อันนี้ก็เรืออลูมิเนียม นั่นก็เรือดันแพ สำหรับดันแพเวลาเคลื่อนย้าย
หม้อขาจะบูมาแข่งเลย
ตอนนี้เราก็อยู่กลางแม่น้ำนะแม่กลองนะเราอยู่บนสะพาน ข้างหลัง นี่คือพื้นสะพาน แจ๋วมาก นี่ที่อยู่บนฟ้าเราโน่น โอ้ สวยงาม ข้ามสะพานมา ก็ถึงแล้ว ฝั่งตลาด ของตัวเมืองราชบุรี เดี๋ยวจะไปดูสักนิดหนึ่งว่ามีอะไร ผู้คนก็คึกคัก ดูตลาดดูชานล่างสักหน่อย ก็มีการขายว่าวด้วย ขายว่าว มาเจอน้อง โอ้ไปอยู่ชุมพรอ้วนท้วนสมบูรณ์ดี แจ๋วแจ๋วสวัสดีค่ะโอ้แจ๋วแจ๋วขออนุญาตถ่ายรูปด้วยนะ โอ้ ปลาเยอะมากเลย โอ้ เยอะมาก เยอะมาก
แต่เหงื่อออกทุกวันนะ
นี่คือปลาแม่น้ำแม่กลองของแท้
ตอนนี้เริ่มออกดอกแล้ว เริ่มออกดอกแล้ว
เป็นไงครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้อง ก็เห็นความสวยงามของสะพานแล้วในตัวเมืองของที่เขาทำข้ามมาแล้วนะ แล้วก็คงต้องขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวขอดูสภาพทั่วๆ ไปสักนิดหนึ่ง ตอนนี้เดี๋ยวจะข้ามฝั่งไปฝั่งท่าหาร สวยเหมือนเดิม
เดี๋ยวถ่ายรูปไปให้
โอเคนะ แค่นี้ครับ บ๊ายบาย